สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สอง ทุกคนยินดีต้อนรับสู่วิชาศิลปะกับครูแยมนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่ของเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นเด็กๆหยิบใบกิจกรรมการเรียนรู้ของวิชาศิลปะขึ้นมาเลยนะคะ ของสัปดาห์ที่สี่นะดูที่หัวกระดาษได้เลยนะคะ สัปดาห์ที่สี่วงเล็บ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ อ่าไปดูกันเลยว่าวันนี้ครูแยมจะให้ทำอะไรนะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครบถ้วนด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เราก็ต้องทำกิจกรรมสำรวจความรู้สึกก่อนเรียนวิชาศิลปะเหมือนเดิมเลยนะคะ คือครูแยมจะให้เด็กๆเลือกผลไม้ที่ชอบที่สุดจากทั้งหมด ห้า ชนิดนี้อ่าเดี๋ยวครูแยมมีให้เลือก ห้า ชนิดนะ ให้เด็กๆเลือกนะคะ แล้วก็วาดลงไปบริเวณมุมขวาด้านบนของใบกิจกรรมนะคะ ถ้าในกระดาษของครูแยมจะมีช่องสี่เหลี่ยมสีแดงแบบนี้ของเด็กๆอาจจะไม่มีนะ ครูแยมวงไว้ว่าให้เด็กๆทำบริเวณนี้นะคะ วาดผลไม้ลงไปนะ แค่ชนิดเดียวนะคะ วาดไม่ยากแน่นอน ครูแยมไม่ได้เอาทุเรียนเอาลองกองให้เด็กๆวาดแน่นอนนะ ไม่ยากนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อ่ามีทั้งหมด ห้า ชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งค่ะเป็นส้ม ชนิดที่สองเป็นแอปเปิล ชนิดที่สามเป็นสาลี่ ชนิดที่สี่คือฝรั่ง ชนิดที่ห้าคือมังคุดค่ะ ให้เวลา ห้า วินาทีนะ วาดลงไปเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะว่าน่าจะวาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยมาระบายสีทีหลังท้ายคาบนะคะ ไม่เป็นไรนะ เราวาดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ครูแยมจะมีเกมอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ขึ้นกระดานมาแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องมีเกมแน่นอน เกมเราชื่อว่าจำได้ไหมเอ่ยอ่าเล่นกันมาหลายสัปดาห์แล้ว ขึ้นว่าจำได้ไหมเอ่ยแบบนี้แปลว่าต้องใช้ความรู้นะของสัปดาห์ที่แล้วมาตอบแน่นอนเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าคำถามคืออะไรนะคะ ภาพใดเป็นรูปร่างอ่าภาพใดเป็นรูปร่างนะคะ เราจำได้ไหมว่ารูปร่างเราดูที่อะไร เออ เพราะฉะนั้นดูซิว่าเราจะยังแยกออกอยู่ไหมนะคะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ใช่ไหมนะ ภาพที่สองค่ะ ภาพนี้หรือเปล่า อ่า ภาพที่สามค่ะ โอ้โห ให้เวลา ห้า วินาทีในการเลือกคำตอบค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆข้อนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ มีคำตอบอยู่สองข้อด้วยกัน คำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะเด็กๆไปสังเกตพร้อมๆกันเลยนะคะอันดับแรกเลย วิเคราะห์ ช้อยแต่ละข้อก่อน ข้อที่หนึ่งอ่าเด็กๆสังเกตไหมสีขาวๆตรงนี้ อ่ามันคืออะไรเอ่ย มันคือแสงนั่นเอง มันคือแสง รูปร่างมีแสงเงาไหมคะ ไม่มีนะ รูปร่างไม่มีแสงเงานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแปลว่าข้อนี้เป็นรูปร่างไหม ไม่เป็นนะคะ อ่าทีนี้เด็กๆส่วนใหญ่น่าจะตอบช้อยข้อที่สองถูกต้องค่ะ ถูกต้อง เพราะว่ารูปร่างนะคะ รูปร่างเราหมายถึง เส้นรอบนอกของวัตถุนะอ่าแต่ เดี๋ยวก่อน ยังชะล่าใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอเรามาดูข้อสาม ข้อสามมีแสงเงาไหมคะ ไม่มีนะอ่าน่าคิดแล้วนะ เห็นกี่ด้านคะตอนนี้ ภาพที่สามเนี่ยเราเห็นแค่ด้านเดียว อ้าว ก็เข้ากับความหมายของรูปร่างเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นรูปร่างไหม เป็นค่ะอ่าข้อสามข้อนี้ก็เป็นรูปร่างนะ เพราะว่าเรามองเห็นแค่ด้านเดียวนะคะ รูปไม่มีแสงเงานั่นเองอ่ะแต่ว่ามันมีสีนะคะ รูปร่างมีสีได้นะคะ เด็กๆ ถ้าเราดูจากภาพนี้ ถ้าครูแยมระบายเฉพาะส่วนตรงนี้สีแดง เราก็จะได้เหมือนกันเลย ก้านแอปเปิลนะคะ ต่อขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน ไม่ได้มีส่วนเว้าให้เห็นด้านบนแบบนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่ถูกต้องและนับว่าเป็นรูปร่างนะ ก็คือข้อสองกับข้อสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าให้สีมาเป็นตัวหลอกของเรานะคะ ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย ทีนี้เรามาดูข้อถัดไปกันดีกว่า อ่าจำได้ไหมเอ่ยภาพใดเป็นรูปร่างค่ะ จากข้อเมื่อกี้หลายๆคนอาจจะตอบแค่ข้อสองข้อเดียว จริงๆแล้วคือข้อสามด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเรายังจำความหมายของรูปร่างได้แม่นหรือเปล่า ภาพที่หนึ่งค่ะ กล่องของขวัญกล่องที่หนึ่ง ภาพที่สองค่ะ กล่องของขวัญกล่องที่สอง และข้อที่สามค่ะ อ่า ภาพใดเป็นรูปร่าง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ อ่า ได้เวลามาเฉลยพร้อมๆกันแล้ว เชื่อว่า หลายๆคนตอบข้อสาม ซึ่งถูกต้องอยู่แล้ว เพราะข้อสามคือเส้นรอบนอกของวัตถุ ทีนี้คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ จะมีอีกหรือเปล่า มาวิเคราะห์กัน มาดูตัวเลือกที่สองกัน ตัวเลือกที่สอง หลายๆคนตัดทิ้งเป็นอย่างแรกเลย เพราะว่าอะไร เห็นมากกว่ากี่ด้านคะ เห็นมากกว่าหนึ่ง เห็นมากกว่าสองด้านนั่นเองนะ เห็นมากกว่าหนึ่งด้านขึ้นไป มากกว่าหนึ่งด้านขึ้นไป ด้านนี้ด้านที่หนึ่ง ด้านนี้ด้านที่สอง และด้านบนอีกด้วยนะ ตรงนี้นะคะ อ่า เห็นไหมว่ามันเห็นด้านบนแบบนี้นับเป็นด้านที่สามนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่รูปร่างอย่างแน่นอนเลย โอ้โห ชัดเจนขนาดนี้เด็กๆเก่งมาก ทีนี้บางคนนะคะ ถ้าจำจากข้อที่แล้วมา มองเห็นแค่ด้านเดียว อ่า ก็อาจจะคิดว่าข้อหนึ่งคือรูปร่าง แต่จริงๆแล้วข้อหนึ่งนั้น ไม่ใช่รูปร่างนะคะ ไม่ใช่รูปร่างนะ เพราะอะไร เพราะอะไรไปดูกันเลย เพราะว่าเด็กๆสังเกตตรงนี้มีอะไรอยู่ มีเงานั่นเองนะคะ มีเงานะ ดูจากตรงโบริบบิ้นก็ได้จะมีส่วนที่เป็นสีเข้ม ซึ่งตรงนี้เป็นเงานั่นเองนะคะ อ่า สังเกตได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ภาพที่นับว่าเป็นรูปร่างจริงๆนะคะ ก็คือภาพที่สามนั่นเองนะคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากเลย เด็กๆหลายๆคนนะ จำสับสนนะคะว่า ครูคะรูปร่างมันมีสีไม่ได้มีได้นะคะ แต่แค่มองเห็นด้านเดียวไม่มีแสงเงาเท่านั้นเองนะคะอ่ะทวนความรู้ของสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วให้แม่นยำแบบนี้ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับรูปอะไร ไปดูกันเลยดีกว่า ทบทวนความหมายของรูปร่างนะคะ เส้นนะคะ คือเส้นรอบนอกของวัตถุนั่นเองนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มีลักษณะเป็นสองมิติ มีความกว้างความยาว มองเห็นได้เพียงหนึ่งด้าน แค่หนึ่งด้านนะ ดูตามขีดเส้นแดงของครูแยมเลยนะ นี่คือความหมายของรูปร่าง เพราะฉะนั้นถ้าครูแยมมีข้อสอบให้เด็กๆทำเนี่ย เด็กๆต้องไม่ลืมความหมายนะคะของรูปร่างนะว่าจริงๆแล้วนะ มันคือความหมายอะไรนะคะ ครูแยมเน้นที่ตรงไหน มีวิธีการแยกยังไงนะคะ อ่า ขึ้นกระดานมาแบบนี้แปลว่าเรายังมีเกมกันอีก โอ้โห วันนี้ครูแยมเล่นเกมเยอะมากเลยนะคะ ลองนับดูสิว่ามีกี่ด้าน อ่า เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยดีกว่า ภาพนี้คือภาพของพีระมิดประเทศอียิปต์นั่นเอง อ่า ดูซิว่ามีกี่ด้าน เด็กๆหลายๆคนตอบได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีสองด้าน บางคนอาจจะแยกจากด้านที่โดนแดดกับด้านที่เป็นเหมือนเงานั่นเองนะ บางคนแยกจากเส้นมุมของพีระมิดนั่นเอง มีสองด้านนะ เรามองเห็นสองด้าน โอ้ ง่ายมากเลย ทีนี้ไปดูภาพถัดไปดีกว่าจะง่ายเหมือนภาพเมื่อกี้ไหม อ่า เอาแล้วนะคะ ภาพนี้เป็นภาพเจดีย์ถามว่ามีกี่ด้าน ตอนนี้เรามองเห็นกี่ด้านคะ ครูแยมมีตัวช่วยให้ อ่า มีเส้นสองเส้นเพิ่มขึ้นมา พอจะตอบได้หรือยังว่ามีกี่ด้าน โอ้โห หลายคน สามด้านแน่นอนค่ะ ครูมีเส้นแบ่งขึ้นมาแบบนี้ ยืนยันคำตอบไหมคะเด็กๆ อ่า ไปดูเฉลยกันดีกว่า หนึ่งด้านเท่านั้น อ้าว ทำไมถึงมีแค่หนึ่งด้านแล้วครูตีเส้นทำไมคะ อ่า ที่ครูตีเส้นนะคะ เป็นตัวหลอกนะ เด็กๆต้องระวังนะคะ เด็กๆดูนะ มันจะมีด้านแสงนะคะ กับด้านที่อยู่เป็นน้ำหนักกลาง และด้านที่เป็นเงานั่นเอง มีสามโซนแบบนี้ มีแสงและเงา แปลว่ารูปนี้เป็นรูปร่างหรือรูปทรงคะ รูปทรงนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามองเห็นแค่ด้านหน้าด้านตรงอย่างเดียวนะ เราไม่ได้เห็นด้านข้างนะคะ สังเกตได้จากบันไดด้านล่างที่เรามองตรงขึ้นไปนะคะ เราจะเห็นแค่ด้านตรง ถ้าเราเห็นด้านข้างเราต้องเห็นสองด้านนะคะ มีมุมเฉียงแบบพีระมิดที่เราดูในภาพแรกเมื่อกี้ อ่า ไม่ยากนะคะ ไม่ยากนะ วันนี้นะคะเราจึงมาเรียนรู้เกี่ยวกับเจาะลึกรูปทรงค่ะ อ่า คาบที่แล้วเราเรียนรูปร่างไปแล้วนะ intensive ก็คือเข้มข้นมากเลยนะคะ กับคาบที่แล้ว เพราะฉะนั้นคาบนี้นะคะ เพื่อเป็นการที่จะไม่สับสนรูปทรงหรือรูปร่างอีกต่อไป เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงนั่นเองในสัปดาห์ที่สี่นะคะ รูปทรงคืออะไร อันนี้ให้เด็กๆจดนะคะ ด้านหลังใบความรู้ใบกิจกรรมนะ ด้านหลังใบกิจกรรมเด็กๆจดมาด้วยนะคะ รูปทรงค่ะ คือการนำเส้นมาทำการประกอบกัน เพื่อให้เกิดความกว้าง ความยาว และความหนาความลึก มีแสงเงา โดยมีลักษณะสามมิตินะคะ จุดที่ครูแยมจะเน้นคือบรรทัดนี้เลยนะคะ อ่า บรรทัดนี้นะคือสิ่งที่รูปร่างไม่มีนะคะ นั่นก็คือความหนาความลึกและมีแสงเงานะคะ โดยมีลักษณะสามมิติ เมื่อกี้ถ้าเป็นรูปร่างนะคะ เราก็จะเห็นแค่สองมิติ แต่ถ้าเป็นรูปทรงทีนี้มาเป็นสามมิติแล้วนะ อ่า รูปทรงเนี่ยเราอาจจะเห็นสองด้านขึ้นไปนะคะ สองด้านขึ้นไปนะ ถ้าเห็นด้านเดียวนะ ก็อาจจะยังไม่ใช่รูปทรงค่ะ เป็นสองด้านขึ้นไปนั่นเอง มีความหนาความลึกมีแสงเงานั่นเอง นี่คือรูปทรง จดความหมายลงไปด้านหลัง ใบกิจกรรมด้วยนะคะ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับประเภทของรูปทรงนะคะ รูปทรงประเภทที่หนึ่งคือรูปทรงในธรรมชาติ อ่ะ จดลงไปนะคะ หนึ่ง รูปทรงในธรรมชาติ ความหมายก็เหมือนกับรูปร่างในธรรมชาติเลย คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตด้วย เช่นคนสัตว์และพืช สิ่งที่ต่างคือมีความหนาความลึกมีแสงเงาเพิ่มขึ้นมา เหมือนกับ มังคุดลูกนี้เด็กๆจะเห็นว่ามีส่วนที่มีแสง และมีส่วนที่เป็นเงานั่นเองนะคะ มีด้านบนนะคะ มีด้านข้าง อ่า เห็นมากกว่าหนึ่งด้านนั่นเองนะคะ แบบนี้ กวางตัวนี้ก็เหมือนกันนะ เราเห็นแสงเงานะคะ เราเห็นด้านหน้า เราเห็นความลึกของขาอีกข้างหนึ่งแบบนี้ อ่า มีความหนาเกิดขึ้นแบบนี้เป็นรูปทรงในธรรมชาตินะคะ เด็กๆจดลงไปนะคะ แล้วก็วาดตัวอย่างลงไปด้วยนะ วิธีการวาดภาพตัวอย่างลงไปนะคะ เช่นใครวาดมังคุด ขึ้นรูปวงกลมไว้แบบนี้ก่อน เขียนวงตรงนี้ ชี้ออกไปค่ะ เขียนว่าแสง จากนั้นนะคะ พาดตรงนี้มา ชี้ออกมาค่ะ เขียนว่า เงา อ่า จากนั้นเราวาดหมวกของมังคุดขึ้นมาเลย มีก้านขึ้นมา ไม่ยากนะ อันนี้วิธีการวาดภาพตัวอย่างนะคะ อ่า หลายๆคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูภาพถัดไปกันเลยนะคะ ประเภทที่สองค่ะ รูปทรงอะไรคะ รูปทรงเรขาคณิตนั่นเอง ความหมายเหมือนกับรูปร่างเรขาคณิตเลย คือมนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ มีโครงสร้างที่แน่นอน ถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานทางทัศนศิลป์นะคะ ถ้ารูปทรงนะคะ โดยทางคณิตศาสตร์ที่เราเห็นครูเอามาสอนเนี่ย ก็จะเป็นรูปทรงลูกบาศก์ต่างๆ แต่ในชีวิตประจำวันเราสามารถมองเห็นได้จากอะไร จากตึกนั่นเอง จากบ้านที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมต่างๆเหล่านี้เนาะ หนังสือเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะ เป็นรูปทรงเรขาคณิตนั่นเองนะคะ กระบอกกระป๋องต่างๆเนาะ ไปกันต่อค่ะกับที่รูปทรงประเภทสุดท้าย ใครจดไม่ทันอย่าลืมกด pause กลับไปจดให้ครบถ้วนด้วยนะคะ ประเภททุกประเภทเลย ประเภทสุดท้ายคือประเภทที่สามค่ะ รูปทรงอิสระ รูปทรงอิสระนะคะ คือไม่มีโครงสร้างแน่นอนนะคะ เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม ถ้าเป็นรูปร่างอิสระเราบอกไปแล้วว่านึกถึงเปลวไฟ นึกถึงก้อนหิน นึกถึงก้อนเมฆใช่ไหมคะ ทีนี้ในรูปทรงอิสระก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ มีก้อนหินก้อนเมฆ มีเปลวไฟสิ่งเหล่านี้นะคะ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ เช่นสิ่งของในชีวิตประจำวัน เช่นหมวก เช่นชาม เช่นเตารีดนะคะ หรืออะไรอีกดี จักรยานยนต์นะคะ หรือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง รถจักรยาน สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นรูปทรงอิสระนั่นเองนะคะจดลงไปให้ครบนะคะ อย่าลืมวาดรูปประกอบด้วย สักหนึ่งรูปเพื่อความเข้าใจ ไปกันต่อเลยค่ะ กับที่แบบทดสอบ เข้าสู่ช่วงแบบทดสอบ จากรูปนี้เป็นรูปทรงประเภทใดนะคะ พร้อมหรือยังคะ หลายๆคนพร้อมแล้วเอาไปดู โอ้โห คุ้นมาก ใครไม่เคยเห็นเนี่ยแย่เลยนะคะ อาจจะดื่มอยู่ทุกวันนะคะ นี่คือรูปทรงประเภทอะไรคะ บางคนตอบมารูปทรงกล่องนมค่ะ ไม่มีนะลูก รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ไม่ใช่นะคะ ไม่มีรูปทรงประเภทสี่เหลี่ยม รูปทรงประเภทนี้อยู่ในประเภทอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เรขาคณิตเก่งมากเลย ไปดูภาพถัดไปกันรูปทรงประเภทอะไรคะ ประเภท บางคนตอบเรขาคณิตไม่ใช่นะคะ รูปทรงประเภทนี้คือรูปทรงอิสระนั่นเองนะคะ รูปทรงอิสระนะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ มีความเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนั่นเอง มีโครงสร้างไม่แน่นอนนะคะ มันไม่เป็นวงรี มันไม่เป็นวงกลม ไม่เป็นสี่เหลี่ยมทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นรูปร่างอิสระนั่นเองการบ้านนะคะ การบ้านให้นักเรียนบอกประเภทของรูปทรงและฝึกวาดรูประบายสีวัตถุตามตัวอย่างทำลงใบกิจกรรมอ่ะใบกิจกรรมเด็กๆจะเห็นว่ามีช่องที่เขียนว่ารูปทรงให้เขียนประเภทลงไปว่าเป็นประเภทในธรรมชาติ เป็นประเภทเรขาคณิตหรือเป็นประเภทอิสระ ดูให้ดีนะคะ อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันแต่อาจจะอยู่คนละประเภทก็ได้ ดูให้ดีนะคะอ่ะช่องสุดท้ายนะคะที่เขียนว่าระบายสีให้เด็กๆฝึกวาดนะคะ ฝึกวาดวัตถุนะคะ ที่อยู่ต้นฉบับอ่ะเอามาวาดแล้วก็ระบายสีในช่องสุดท้ายนะคะ ลงสีให้สวยงามเลยนะคะ เชื่อว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วง่ายๆนะคะ สำหรับวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรูปร่าง สัปดาห์นี้เราเรียนรูปทรงนะคะ อย่าจำสับสนกันนะคะ เด็กๆจดความหมายจดประเภทให้ครบถ้วนนะคะ แล้วอย่าลืมทำการบ้านนะคะ อีกด้านหนึ่งด้วยนะ สำหรับวันนี้ครูแยมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ